สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยนิยมผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับสวัสดีครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณจิ๊บครับครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับคุณอาร์มครับ Happy New Year ครับ
และขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ครับผมอย่างเป็นทางการเลย
อย่างเป็นทางการเลย
นะครับและเป็นเทปแรกของรายการไทยนิยมของเราด้วยนะครับที่ได้มาพบกับท่านผู้ชมทางหน้าจอนะครับในปีมังกร
ครับผมเป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสได้พบกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะในรายการไทยนิยมของเราเจตนาของผมและคุณจิ๊บและทีมงานทุกคนเราเชื่อในเรื่องภูมิพลังวัฒนธรรมของคนไทย
ครับ ใช่แล้วครับ
เราเชื่อถึงความสามารถของคนไทยในทุกๆเรื่องราวทุกมิติ
ครับ
ทั้งเรื่องบทเพลงเนาะ
ครับ
หมายถึงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เราเชื่อว่าคนไทยเก่งเราเชื่อเรื่องอาหาร
ครับ
นะครับของคนไทยซึ่งเราไม่ได้หมายถึงอาหารไทยอย่างเดียวนะคนไทยทำร้านอาหารจีน
อืม
ก็เก่ง
ครับ
ร้านอาหารฝรั่งก็เยอะนะเชฟไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว ครับ
นะครับหรือพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องเสื้อผ้าก็ไม่ได้หมายถึงเสื้อไทยรูปแบบไทยอย่างเดียว
ครับ
ดีไซเนอร์ไทยเก่งๆก็มีเยอะแยะมากมาย
และที่สำคัญที่สุดให้เราทุกคนมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยในวัฒนธรรมไทยและในความเป็นประเทศไทยของเราครับ
ครับผมเรามาเริ่มต้นรายการนี้กับบทเพลงดีกว่าครับเรามีบทเพลงที่เคยโด่งดังในอดีต
ครับ
นะครับเรามีนักร้องที่เก่งๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะช่วงที่คนดูรายการไทยนิยมของเราผู้ชมของเราชอบมากที่สุดช่วงหนึ่งก็คือช่วงเพลงดังข้ามเวลา
ใช่แล้วครับ
นะครับและผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ทำให้เกิดช่วงเพลงดังข้ามเวลา
อืม
แล้วก็เป็นศิลปินเป็นนักร้องที่เสียงไพเราะมากๆนะครับเขาได้นำวงดนตรีที่คุณจิ๊บชอบพูดว่าเป็น
ครับ
half orchestra คือ สิบสี่ ชิ้นบนเวทีแห่งนี้
ใช่แล้วครับ
เรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์มด
ครับ
นะครับวันนี้เราจะได้ฟังเสียงเพราะๆจากผู้ชายที่นุ่มนวลที่ใสดีคนนี้คุณนภ พรช่านิครับ
และแน่นอนว่ามีคุณสมบัติเกินพอที่จะถ่ายทอดบทเพลงซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเพลงไทยเราถือโอกาสที่เป็นเทปแรกในปีใหม่นะครับเราก็จะนำวงดนตรีซึ่งมีผลงานเป็นตำนานอยู่ในหัวใจคนไทยมาตั้งแต่ยุคก่อนกึ่งพุทธกาลนะครับนั่นก็คือวงสุนทราภรณ์นั่นเอง นะครับก่อตั้งวงขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันยุคนนะครับซึ่งเป็นการสมานและสนธิชื่อของครูเอื้อสุนทรสนานนะครับและชื่อของภรรยาเข้าด้วยกันนะครับเกิดออกมาเป็นคำว่าสุนทราภรณ์แล้วก็ได้สร้างสรรค์บทเพลงที่มีความอมตะข้ามกาลเวลามาโดยตลอดรวมทั้งบทเพลงต่อไปนี้นะครับซึ่งคุณนภ พรช่านิจะขับร้องให้กับพวกเราฟังนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าขอให้เหมือนเดิมครับคุณนำ
ครับผมและตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังบทเพลงนี้กับคุณนภ พรช่านิครับ
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอเพราะพรอดพิรม หวานลำบำเรอเธอให้ชิดชมฉันกอดเราลงชื่นใจ จูบแก้มนวล ฉันยวนเย้าจึงจิตคะนึงถึงวันรักสร้างหรือไทย หอมหัวนวลปรางมิสางหายไป ถึงห่างแสนไกลยังติดหัวใจไม่ลืม ยามรักร้างแรมกันเพ้อทุกคืนวันติดตรึงใจฝันตื่นมาเจอกันแล้วยายเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตชิดเชยหวานซึ้งอันใด จงอย่าร้างเลยขออย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้เหมือนเดิม ยามรักร้างแรมกันเพ้อทุกคืนวันติดตรึงใจฝันตื่นมาเจอกัน แล้วยายเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคยสุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตชิดเชย หวานซึ้งอันใดจงอย่าร้างเลยขออย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้ เหมือนเดิม
ศิลปินของเราในวันนี้คุณนภ พรชำนิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไพเราะมากๆเพราะจริงๆ
สวัสดีครับโอ้โห ขอบพระคุณมากครับผม
ชอบมากๆบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคุณนพเองมีส่วนร่วมมากๆในการทำช่วงเพลงดังข้ามเวลาคุณนพเคยมาบอกเราบอกว่าอยากร้องเพลงเก่า
โอ้โห
ครับพี่
อยากร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
ใช่ครับ วันนี้สมความตั้งใจแล้วครับ แล้วก็ร้องเต็มที่เลยครับ ผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่ทุกท่านคงจะสัมผัสความตั้งใจของทีมงานเราได้ดีว่าเราเคารพรักแล้วก็เทิดทูนเพลงในอดีตจริงๆครับผม
ครับผมแล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า คุณนพมีส่วนร่วมมากๆรวมถึงอาจารย์มดด้วย
ครับ
นะครับ
ใช่
ทำวงนี้มาเพื่ออยากให้เพลงเก่ากลับมาให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งทางช่องสาม
ครับผม ซึ่งผมมั่นใจว่ามีไม่ค่อยกี่คนนะครับ ที่จะสามารถทำเพลงในแนวนี้ออกมานะครับ ก็ต้องขอบคุณมดและทีมงานทุกท่าน ที่นั่งอยู่ข้างหลังนี้เล่นสดทุกชิ้นนะครับพี่
ครับ
ที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงดนตรีสดๆทั้งสิ้นครับ
ต้องบอกว่าซาวดนตรีสมบูรณ์แบบจริงๆ
ครับผม
ครับ
เมื่อกี้เราสองคนเนี่ยแอบฟังกันอยู่ซ้ายขวานะเรามีกระซิบกันด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวลองฟังซิว่า ระบบเสียงออกมาลำโพงจะเป็นยังไง
ครับ
ครับ
นะครับและการที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นวรรณกรรมทางเสียงดนตรีที่อมตะมากๆบูชาครูเลยนะสุนทราภรณ์เนี่ยนะครับไพเราะจริงๆ
ครับผม ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมฟังนี่ขนาดผมเป็นผู้ชายนี่หัวใจละลายเลย
ใช่จริงผมอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้รับฟังเพลงแบบนี้อยู่ในสตูดิโอของเราบ้าง
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณนบมากๆหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับนบ
ด้วยความเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ครับ
ในการนำบทเพลงต่างๆ
ครับผม
ในอดีตที่โด่งดังกลับมาร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งและขอบคุณมดสำหรับการสร้างช่วงเพลงดังข้ามเวลาขอบคุณมดและนักดนตรีทุกๆคนด้วย
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ที่สำคัญที่สุดขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้กำลังใจเราตลอดในการที่ทำรายการไทยนิยมโดยเฉพาะช่วงเพลงดังข้ามเวลานี้ ผมอยากขอบคุณผู้ชายคนนี้ครับคุณนภ พรชำนินะครับ
ครับผม
ที่มาขับร้องบทเพลงขอให้เหมือนเดิมในวันนี้และที่สำคัญคือคุณนพคือคนที่ทำให้เกิดช่วงเพลงดังข้ามเวลา
อืม
แนะนำให้เรารู้จักอาจารย์มดแนะนำให้เรารู้จักดนตรีดีๆ
ใช่แล้วครับ
นะครับ และนำมาขับร้องใหม่เรียบเรียงใหม่ได้ไพเราะแบบนี้ครับคุณชิปครับ
ไพเราะจริงๆกับวงซึ่งเล่นสดซึ่งมีจำนวนถึงสิบสี่ชิ้นนะครับทุกครั้งที่อัดรายการคุณผู้ชมครับเราเล่นสดกันทุกชิ้นนะครับไม่มีการ edit ตัดต่อเนี่ยเรียกว่าต้องเป๊ะทุกอย่างเหมือนการบันทึกเสียงในสมัยก่อนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นด้านคุณภาพเนี่ยเราตั้งใจมอบสิ่งที่ดีที่สุดและสดที่สุดให้กับท่านผู้ฟังจริงๆนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาครับกับอีกหนึ่งบทเพลงผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งอีกบทเพลงดังที่หลายต่อหลายคนยังจำได้และบทเพลงนี้ชื่อเพลงว่าความรักเพียกหาวันนี้จะขับร้องโดยคุณบีพีรพัฒน์สักครู่หลังโฆษณาครับ
วันนี้ม่านมุกจะพาทุกคนมารู้จักกับนักวาดภาพประกอบที่ฝากผลงานอันน่าจดจำให้กับวงการศิลปะของไทยอย่างมากมายเลยค่ะ เชื่อว่าทุกๆคนนะคะ น่าจะเคยผ่านตาผลงานของผู้ชายคนนี้กันมาบ้างแล้วค่ะ กับคุณอารักษ์อ่อนวิไลหรือชื่อในวงการว่าต๊อดสเลดทอย อยากให้พี่ต๊อดช่วยแนะนำความเป็นสเลดทอยให้ทุกคนได้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้คือมองจากมุมมองของคนข้างนอกหรือว่าลูกค้าเองเรารู้สึกว่ามันคือศิลปินที่ทำงาน
อืม
maximal art มีความเยอะมีความยิบย่อยมาตรงข้ามกับมินิมอลสุดๆนะครับดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมาละลานตาไปหมดแล้วก็ต้องแบบมองจากซ้ายไปขวาไล่ทีละจุดแล้วมีอะไรซ่อนอยู่รวมถึงสีที่ใช้เนี่ยก็จะมีความแบบวาไรตี้มากๆลิเกมากๆสีเยอะมากๆแล้วว่ามันคือธีมช่วงนี้ของยุคที่ว่าคนเสพ
ค่ะ อืม โอ้
pop art กันเยอะแล้วเราก็เติบโตมากับยุคอะไรแบบนี้เพราะงั้นสีเราใช้ก็จะเป็นสีที่แบบค่อนข้างสนุกแล้วก็ contrast กันมากๆครับ
แล้วอย่างนี้ผลงานชิ้นแรกทำให้คนรู้จักสเลดทอย
ถ้าถามว่างานที่คนรู้จักแล้วว่าน่าเป็นพวกดูเล็กชิ้นแรกๆเพราะว่าเหมือนแบบเขาหยิบเรามาใช้ตรงจุดเพราะเราวาดรูปที่มันมีความทะลึ่งแต่ว่าน่ารักมันยังเล่าเรื่องได้อยู่อะไรเงี้ยก็ออกแบบเป็น
อ่า ค่ะ
packaging ที่ใส่ถุงยางจริงๆนะฮะแล้วก็มีสีลายแล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นมันสนุกตรงที่ว่าทุกคนก็แบบไปตามล่าในเซเว่นแล้วก็ซื้อกล่องสี่กล่องเนี้ยให้ได้อะไรมาสะสมกัน
อืม ค่ะ แล้วหนูได้ยินมาว่าผลงานของพี่ต๊อดเนี่ยเคยไป collab กับศิลปินเพลงด้วยเหรอคะ
ครับอย่างล่าสุดก็คือเมื่อไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาคือทำให้ Music Move ครับก็ได้เพลงห้ามใจไม่อยู่มามาเป็นแบบ artwork แล้วก็ขณะที่วงดนตรี Season ไฟว์กับน้องเบลเนี่ยคือเขาก็ทำเพลงในเวอร์ชันใหม่ของเขาแล้วก็มา
ค่ะ
collab กันครับผมแล้วก็เกิดอีเวนต์หนึ่งขึ้นมาครับ
อ่า
อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วันจากที่ฉันไม่คิดอะไรกลับกลายเป็นห้ามใจไว้ไม่อยู่
และนี่คืออีกหนึ่งศิลปินไทยที่มีความสามารถและมีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำขอปรบมือให้เลยค่ะ
ขาด ดวงใจ โอ้ชีวิตจะดำเนินได้อย่างไร โอ้ชีวิตจะดำเนินเพื่ออะไร โคโนชัว Mitsubishi Xpander Cross สถานีบริการน้ำมัน พี ที